สวัสดีค่ะ สุรัตยาแซ่ภูค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันไกรสอนคงยืนค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนนะคะ จะมาแนะนำการใช้สื่อบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเรื่องเซลล์แสงอาทิตย์ค่ะ
บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเป็นสื่อที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ในลักษณะใกล้เคียงกับการสอนจริงในห้องเรียน เป็นสื่อการศึกษาในแบบตัวต่อตัว สามารถตอบสนองความแตกต่างระหว่างผู้เรียนได้เป็นอย่างดี รวมทั้งสามารถที่จะประเมินและตรวจสอบความเข้าใจของผู้เรียนได้ตลอดเวลา เซลล์แสงอาทิตย์เป็นเนื้อหาในบทเรียนวิทยาศาสตร์พื้นฐานสำหรับมัธยมศึกษาตอนปลาย ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ประกอบกับสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ทำให้หลายโรงเรียนทั่วโลกต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ตอบรับความต้องการของผู้เรียน บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเรื่องเซลล์แสงอาทิตย์ จึงถูกออกแบบมาสำหรับใช้เป็นสื่อประกอบการเรียนรู้ในชั้นเรียนค่ะ และก็ให้ผู้เรียนได้ใช้ในการทบทวนบทเรียนด้วยตนเอง ในช่วงเวลาใดก็ได้ โดยไม่จำกัดห้วงเวลา
ค่ะบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนี้นะคะ เราจัดทำขึ้นเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้นะคะ ในข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ผู้เรียนสามารถอธิบายองค์ประกอบและระบบการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ได้ ข้อที่ 3 ผู้เรียนสามารถคำนวณหาค่าประสิทธิภาพ และบอกปัจจัยที่มีผลต่อพลังงานไฟฟ้าที่เกิดจากเซลล์แสงอาทิตย์ได้นะคะ ส่วนข้อที่ 4 ผู้เรียนเนี่ยก็สามารถบอกแนวทางการนำเซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ โดยจะมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่ 1 นะคะ ความหมายแล้วก็หลักการทำงานของเซลล์แสงอาทิตย์ หัวข้อที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นองค์ประกอบและระบบการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ ส่วนข้อที่ 3 ก็คือการคำนวณหาค่าประสิทธิภาพ และปัจจัยที่มีผลต่อพลังงานไฟฟ้าที่เกิดจากเซลล์แสงอาทิตย์ และข้อที่ 4 ก็คือการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยการทำงานของเรานี่นะคะ มีเป้าหมายก็คือเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ
ค่ะสำหรับบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเรื่องเซลล์แสงอาทิตย์ ใช้เป็นสื่อประกอบการเรียนรู้ในชั้นเรียน หรือใช้ในการทบทวนบทเรียนด้วยตนเอง โดยผู้เรียนสามารถเลือกเรียนเนื้อหาใดก่อนก็ได้ค่ะ สำหรับการเข้าใช้งานบทเรียนนะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำการดาวน์โหลดไฟล์ชิ้นงานเรื่องเซลล์แสงอาทิตย์ก่อนนะคะ จากนั้นทำการติดตั้งโปรแกรม Adobe Flash Player เราจะทำการเปิด Adobe Flash Player คลิกที่ไฟล์ค่ะ คลิกที่ Open คลิกที่ Browse ไปที่ไฟล์งานที่เราเซฟไว้นะคะ เลือก CAI ที่เราเซฟไว้ค่ะ จากนั้นคลิก Open คลิกโอเค รอสักครู่ค่ะ เมื่อเข้าสู่บทเรียนแล้วในหน้าสารบัญก็จะมีปุ่มต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ปุ่มวัตถุประสงค์ ปุ่มเนื้อหา ปุ่มเกมทดสอบความเข้าใจ ปุ่มแบบทดสอบ และก็จะมีปุ่มรองนะคะ ได้แก่ปุ่มหน้าหลัก ปุ่มคู่มือการใช้งาน ปุ่มข้อมูลผู้จัดทำ ปุ่มอ้างอิง ปุ่มกิจกรรมเสนอแนะ ปุ่มออก ซึ่งแต่ละปุ่มนะคะ จะเชื่อมโยงไปยังหน้าต่างๆ ตามชื่อของปุ่มเลยค่ะ เมื่อกดปุ่มเนื้อหา ผู้เรียนก็สามารถเลือกเนื้อหาที่ต้องการได้อย่างอิสระนะคะ โดยมีหัวข้อให้เลือกทั้งหมด 4 บทเรียนค่ะ ปุ่มเกมทดสอบความเข้าใจ และปุ่มแบบทดสอบก็สามารถเลือกได้อย่างอิสระเช่นกัน นอกจากนี้นะคะ ผู้เรียนสามารถควบคุมบทเรียนด้วยปุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Back ปุ่ม Next ปุ่ม Home หรือว่าสามารถเปิดปิดเสียงบรรยายได้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับเนื้อหาภายในบทเรียนมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะคุณครูไกรสอน
ค่ะสำหรับเนื้อหาภายในบทเรียนของเรานะคะ ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนเนื้อหาที่ต้องการได้อย่างอิสระค่ะ โดยแต่ละบทของเราก็จะมีเนื้อหาที่ประกอบไปด้วย อันที่1นะคะ สาระการเรียนรู้ ข้อที่2คือสื่อเพิ่มเติมความรู้ค่ะ และอันที่3นะคะก็คือบทสรุปในลักษณะของการถามตอบค่ะ
อ๋อในรูปแบบของการถามตอบนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เรามีตัวอย่างการใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเป็นสื่อในชั้นเรียนไหมคะ
มีค่ะ เรามีตัวอย่างการใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนี้นะคะ เป็นสื่อประกอบการเรียนรู้ในชั้นเรียนเลยค่ะ การนำบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนมาใช้เป็นสื่อประกอบในชั้นเรียน มีกระบวนการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ ลำดับแรก ครูสร้างความตระหนักแก่ผู้เรียนให้เข้าใจสถานการณ์พลังงานของโลก และร่วมแบ่งปันแนวคิดในการสร้างพลังงาน เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันและในอนาคต จากนั้นครูยกตัวอย่างการสร้างพลังงานจากแสงอาทิตย์ เช่น เครื่องบินพลังงานแสงอาทิตย์ Solar Impulse 2 ที่เป็นเทคโนโลยีพลังงานหมุนเวียน ต่อไปครูกระตุ้นผู้เรียนด้วยคำถามเกี่ยวกับพลังงานที่ใช้ในการขับเคลื่อนเครื่องบิน เพื่อให้นักเรียนตอบคำถามและแสดงความคิดเห็น โดยครูยังไม่ต้องคาดหวังคำตอบที่ถูกต้อง แล้วให้ผู้เรียนศึกษาค้นคว้าเรื่องเซลล์แสงอาทิตย์จากบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน
ค่ะ เรามีการวัดและประเมินผลยังไงคะคุณครู
อ๋อค่ะสำหรับการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะก็สามารถจะวัดได้จากเกมทดสอบความเข้าใจแล้วก็การทำแบบทดสอบประจำบทเรียนของนักเรียนเมื่อเรียนจบแต่ละบทค่ะ สำหรับหัวข้อที่ 2 3 และ 4 ครูสามารถนำบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนี้มาใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบเดียวกันได้ค่ะ นอกจากนี้ผู้เรียนสามารถนำบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนมาใช้เพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจอีกครั้งได้อย่างอิสระโดยไม่จำกัดเวลาและสถานที่สำหรับการแนะนำการใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเรื่องเซลล์แสงอาทิตย์ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ